สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์อย่างสูงนะคะ ที่เมตตาปิดร้านผลไม้หวานๆให้สองสาวนะคะ ค่ะก็ขอให้ท่านพระอาจารย์นะคะมีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกับท่านพระอาจารย์ค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ท่านพระอาจารย์ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรร่มใหญ่ๆแบบนี้ไปนานๆกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
จ้าสวยนะ จ้าสวยขาด้วย
ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะท่านพระอาจารย์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ โอเคเดี๋ยวจัดเสร็จก็จะจัดให้น้องชบาแก้วกับขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะท่านพระอาจารย์เนี่ยตอนนี้ก็พอน้องชบาแก้วมาแล้วนะเทไปให้น้องได้ทานด้วยกันกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ก่อนเราจะเดินไปหาน้องด้วยกันค่ะ อ๋อทางโน้นก็ยืนกินสบายใจเฉิมเลยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เสียงดังวะเนาะ เสียงดัง
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะนะคะนำมาให้น้องชบาแก้วกินแล้วนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ โอ้เสียงกินไหม
กินเลยเสียงดังพอ
จะแซ่บแท้